เราจะออกกำลังกายด้วยเครื่องออกกำลังกายแบบสั่นนะคะเพื่อนๆนี่เราจะออกกำลังกายด้วยเครื่องออกกำลังกายแบบสั่น สั่น ทีนี้มันจะทำให้กล้ามไอผิวหนังเราเนี่ย สั่นนะสั่นแล้วมันจะทำให้ ละลายเซลลูไลท์เซลล์เรียกอะไรนะเอก
ไขมันอุดตัน
เออละลายไขมันอุดตันนี่ สั่นนะเนี่ยมันสั่นเห็นไหม ขาเราเนี่ยสั่น ติ๊ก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 เลยนี่ ดูได้เห็นไหม สั่นนะเนี่ยสั่นสั่น นี่เรียกว่าเครื่องสั่น ออกกำลังกาย ก็เลยจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดู เนาะ
ไม่ต้องวิ่ง
เออไม่ต้องไปวิ่งกลางแจ้ง
สำหรับคนที่ข้อเข่าเสื่อมวิ่งไม่ได้ต้องเล่นอย่างนี้
อันนี้สำหรับคนที่ข้อเข่าเสื่อมหรือว่าคนที่ เอ่อไม่สามารถเดินได้หรือว่าวิ่งได้อะไรเงี้ยค่ะ ดูค่ะดูค่ะ
แล้วก็เป็นอยู่เลยนะ
อันนี้คือเครื่องออกกำลังกายแบบ แบบสั่นขนาดพูดยังสั่นเลยค่ะเพื่อนๆ นะ เนี่ยดูสิดูสิ เอกมาดูให้หน่อยแม่ถ่ายกี่นาทีแล้ว ใครอาจปัดทิ้งไปก่อนถ้ามีโทรศัพท์เข้ามาปัดทิ้งไปก่อน
หนึ่งนาทีสามสิบ หนึ่งนาทีสี่สิบ
เอาประมาณ <laughs> สั่นนั่นเลยพี่น้องสั่นสั่นเขาให้ทำเขาให้ออกกำลังกายกี่นาทีนะ
ห้านาที
นี่นะห้านาทีเหรอโอ้ฉันคงจะทำแค่
เอาขาออกมาห่าง ห่างตรงนี้ มันจะสั่นแรงขึ้นไหม
โอ้